แล้วเนี่ยในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะโดยทั่วไปก็จริงๆแล้วคอนแทคเลนส์มันเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาแปะอยู่ที่ตาซึ่งเท่าที่สังเกตนะคะคนส่วนใหญ่ใส่คอนแทคเลนส์ก็จะทนได้เต็มที่ก็ประมาณไม่เกิน10ปีนะคะหลังจากนั้นอาจจะเริ่มมีอาการระคายเคืองเริ่มมีอาการแพ้เริ่มมีอาการคันหรือว่าเริ่มมีหลอดเลือดเข้ามาในกระจกตาตรงกลางนะคะซึ่งทำให้เกิดอาการไม่สบายตาระคายเคืองตาแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องหยุดใส่คอนแทคเลนส์ไปนะคะซึ่งเท่าที่ฟังเนี่ยใส่มา 20 ปีแล้วสันนิษฐานว่าน่าจะมีภาวะแทรกซ้อนที่ได้กล่าวไปของคอนแทคเลนส์นะคะทำให้ระคายเคืองตาไม่สบายตาปวดตาได้ซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างแรกเลยเราก็จะต้องดูก่อนว่ามันเกิดภาวะไหนขึ้นเพื่อที่จะได้รักษาได้ตรงจุดนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็จะต้องแนะนำตรวจตาก่อนว่าที่บอกว่าปวดตาไม่สบายตาเนี่ยค่ะมันมีภาวะอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่อาจจะต้องใช้ยาช่วยไหมเช่นยาแก้แพ้ยาลดการอักเสบหรือว่าถ้าสมมุติว่ามีหลอดเลือดเข้ามาแล้วกระจกตาเริ่มมีการขาดเลือดอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องหยุด คอนแทคเลนส์ถาวรเพราะว่าถ้ายังใส่ต่อไปอาจจะเกิดผลเสียกับกระจกตาในอนาคตได้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยจริงๆถ้าใส่มา 20 ปีคิดว่าแนะนำตรวจตานะคะจริงๆถ้าคำแนะนำมาตรฐานเลยของคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยทางการแพทย์ก็แนะนำว่าทุกคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ต้องเช็คตาอย่างน้อยปีละครั้งอยู่แล้วนะคะตามมาตรฐานเพราะว่าการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ซึ่งบางทีคนที่ใส่อาจจะไม่รู้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยให้ check up ตาทุกปีค่ะซึ่งถ้าสมมติเราซื้อใส่เองไม่มีอาการอันนี้อนุโลมอาจจะโอเคไม่ต้องมาตรวจได้แต่ถ้าสมมติว่ามีอาการผิดปกติแล้วค่ะแนะนำ มาตรวจดูนิดนึงเพื่อดูว่ามันรักษาได้ไหมหรือว่า จำเป็นต้องหยุดใส่จริงๆแล้วหรือเปล่านะคะส่วนการทำเลเซอร์สายตาเลสิกเนี่ยจริงๆก็ถ้ากลัวก็อาจจะต้องอาจจะพิจารณาเป็นวิธีอื่นเช่น เป็นใส่แว่นแทนได้ไหมหรือว่าลองดูว่าเรากลัวตรงไหนหรือว่าเราสามารถปรับตรงไหนได้นะคะแต่เบื้องต้นอยากให้ลองตรวจดูก่อนว่ามีสาเหตุอะไรที่ต้องรักษาหรือเปล่า ค่ะ